กับผมพร้อมด้วยทุกๆท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ขอต้อนรับทุกๆท่านขอให้ท่านมีความสุขและก็ขอเปิดงานอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ
เป็นการจุดพลุเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับกับงานพัทยาเคาท์ดาวน์ 2022
จะมัวกังวลกันไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบาย ลืมความวุ่นวาย ไปอยู่กับเพลงอยู่กับกายไป
ไม่ได้น้อยและมากเกินไปแค่พอดีข้างในหัวใจไม่ต้องฝืนไม่ต้องตามใครสุขแค่นี้พอแล้วใจเป็นแค่คนตัวเล็ก ทีมและเพลินในโลกที่กว้างใหญ่ และไม่ได้น้อยและมากเกินไป